สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 10 มิถุนายนปี 2568 นะครับ วันนี้เรามีแหล่งเงินทุนนะครับจากธนาคารธอส.ร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับตลาดอสังหา ออกแคมเปญสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเริ่มต้น 1% ต่อปีครับก็มาดูรายละเอียดกันนะครับนะว่าในส่วนของแคมเปญที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับจากทางด้านของธนาคารธอส.มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับธอส.ครับส่งโปรแรงร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยตามนโยบายรัฐบาลครับกับสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำพิเศษเริ่มต้น 1% ต่อปีและเงินฝากดอกเบี้ยสูง 1.75% ต่อปีในงานมหกรรมครับทางการเงินออนไลน์นะ Welfare Marketing นะครับ Beyond 2025 นั่นเองนะครับท่ามกลางเศรษฐกิจครับประเทศไทยที่ผันผวนนะฮะกดกำลังซื้ออสังหาริมทรัพย์หดตัว ธนาคารอาคารสงเคราะห์ร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยนะครับผ่านภาคอสังหาริมทรัพย์ตามนโยบายรัฐบาลแล้วก็กระทรวงการคลังสนับสนุนคนไทยมีบ้านเป็นของตนเองส่งโปรแรงนะครับสินเชื่อบ้านอัตราดอกเบี้ยต่ำและนะครับเงินฝากดอกเบี้ยสูงประกอบไปด้วยนะครับผมนะก็จะมี1ครับสินเชื่อ Welfare Marketing Beyond 2025 อัตราดอกเบี้ยคงที่ 5 เดือนแรกนะครับ 1.50% ต่อปีนะครับ2ครับมีสินเชื่อซ่อมแต่งและสินเชื่อซ่อมแต่งพลัสอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.0% ต่อปีนะแล้วก็อันที่3เนี่ยเป็นเงินฝากอัตราดอกเบี้ยสูง 1.75% ต่อปีนะครับก็อยู่ในงานมหกรรมทางการเงินออนไลน์นะก็ดูรายละเอียดได้นะครับท่านจะดูผ่านสตรีมมิ่งหรือจะชมผ่านทาง Facebook Fanpage ของธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับเมื่อวันที่ 11 มิถุนายนนะครับก็คือวันพรุ่งนี้เริ่มตั้งแต่เวลา 12.00 น.นะครับไปจนถึง 13.00 น.นะครับพร้อมร่วมสนุกกับกิจกรรมจำนวนมากนะครับ ทางด้านของนายกมลภพวีรพระกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับเปิดเผยว่าธอส.เนี่ยในฐานะสถาบันการเงินของรัฐที่มีพันธกิจ ทำให้คนไทยมีบ้านโดยตลอดระยะเวลากว่า 71 ปี ได้ทำให้คนไทยมีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองมามากกว่า 4.6 ล้านครัวเรือนครับ พร้อมร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย ผ่านภาคอสังหาริมทรัพย์ตามนโยบายรัฐบาล และกระทรวงการคลังเตรียมจัดงานมหกรรมการเงินออนไลน์ Welfare Marketing Beyond 2025 ในรูปแบบ Live Streaming ผ่านช่องทางFacebook Fanpage ของธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับวันที่ 11 มิถุนายนนะตั้งแต่เวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงนั่นเองนะครับ เพื่อสนับสนุนและเพิ่มโอกาสให้คนไทยมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองมากขึ้น โดยภายในงานธนาคารเนี่ยจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ ทั้งผลิตภัณฑ์สินเชื่อและเงินฝากสำหรับลูกค้าธนาคารข้าราชการพนักงานหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจ องค์กรของรัฐรวมถึงพนักงานเอกชนนะครับที่หน่วยงานทำข้อตกลงโครงการสวัสดิการเงินกู้ที่อยู่อาศัยประเภทไม่มีเงินฝากกับธอส.ประกอบไปด้วยนะครับ นี่ก็เป็น รายละเอียดที่น่าสนใจทีนี้ เรามาเจาะรายละเอียดนิดนึงนะครับสำหรับในเรื่องของสินเชื่อ Welfare Marketing Beyond 2025 ครอบคลุมนะครับทุกวัตถุประสงค์การกู้อัตราดอกเบี้ยพิเศษคงที่ 5 เดือนแรกเพียง 1.5% ต่อปีนะสำหรับลูกค้าที่มีความประสงค์นะครับที่จะทำประกันชีวิตคุ้มครองสินเชื่อนะครับ โดยผู้ที่สนใจครับสามารถจองสิทธิ์ภายในงานนะวันที่ 11 ถึง 14 มิถุนายนปี 68 แล้วก็ยื่นกู้ได้ตั้งแต่วันที่ 11 มิถุนายนปี 68 แล้วก็ทำนิติกรรมภายใน 31 กรกฎาคมปี 68 พิเศษสำหรับลูกค้าที่มีวงเงินนิติกรรมสูงสุด 7 ลำดับแรก รับฟรีนะครับพัดลม tower 1 รางวัลต่อ 1 ท่านนะนี่ฮะก็ถือว่าเป็นโปรนะครับจัดนะเพิ่มเติมมานี่คือตัวแรกนะครับที่ขยายรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะครับ ในส่วนของตัวที่2นะครับก็คือสินเชื่อซ่อมแต่งสินเชื่อซ่อมแต่งพลัสสำหรับลูกค้าปัจจุบันของธนาคารที่ต้องการกู้เพิ่มเติมเพื่อปรับปรุงต่อเติม หรือซื้ออุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกที่เกี่ยวเนื่องนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ในการอยู่อาศัยอาทิรีโนเวทบ้านใหม่เปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์หรือเปลี่ยนเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่หรือติดตั้ง solar roof รวมวงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน 300,000 บาทต่อราย โดยวงเงินนะครับ 100,000 บาทแรกอัตราดอกเบี้ยปีที่1ถึงปีที่3อยู่ที่ 1% นะต่อปีและวงเงิน 200,000 บาทนะครับถัดมาอัตราดอกเบี้ยปีที่1ถึง3เท่ากับ 1.99% ต่อปีนะฮะแล้วก็ปีที่4ถึงปีที่5เท่ากับอัตราดอกเบี้ย 3.5% ต่อปียื่นกู้ง่ายๆนะครับโดยไม่ต้องจดทะเบียนการจำนองเพิ่มนะครับที่สำนักงานที่ดินนะลูกค้าที่สนใจสามารถยื่นคำขอกู้ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พิเศษสำหรับผู้จองสิทธิ์ภายในงานวันที่ 11 ถึง 68 วงเงินทำนิติกรรม 300,000 บาท และทำนิติกรรมภายใน 30 มิถุนายน 68 รับฟรีฮะเป็นกระเป๋าลดโลกร้อน 1 ท่านต่อ 1 ใบนะครับนี่คือ ตัวที่2นะสินเชื่อซ่อมแต่งหรือว่าสินเชื่อซ่อมแต่งพลัสนะครับ ต่อมาตัวที่3นะครับสินเชื่อตัวที่3ก็คือเงินฝากพร้อมทรัพย์ GHB Welfare นะครับ Saving อัตราดอกเบี้ยสูงสุด 1.75% ต่อปี เปิดบัญชีเงินฝากนะครับตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 30 มิถุนายนปี 68 พิเศษครับฝากเงินตั้งแต่ 100,000 บาทขึ้นไปแต่ว่าไม่ถึง 500,000 บาทต่อรายการ รับฟรีกระเป๋าน้ำธอส1ท่านต่อ1ใบและฝากเงิน 500,000 บาทขึ้นไปต่อราย รับฟรีครับผมร่มพับ3ตอน1ท่านต่อ1คันนะครับ จากนี้ครับในงานก็ยังมี Special Talk นะครับกับ Special Guide นะพบกับคุณพีช กันตพรนะครับหานพาณิชย์กรรมการบริหารและก็รองกรรมการผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทบางกอกเซ็นฮอสพิทอลจำกัดวงเล็บมหาชนนะครับแล้วก็บริษัทในเครือในหัวข้อสวัสดิการสินเชื่อบ้านดีๆมีให้พนักงานนะครับกิจกรรม HR Talk with GH Bank กับ HR จากบริษัทพันธมิตรนะครับแล้วก็ในหัวข้อเจาะลึกสวัสดิการสินเชื่อบ้านสร้างสุขในองค์กรพิเศษนะครับผมสำหรับลูกค้าที่เข้าร่วมกิจกรรม Lucky Award จะได้สิทธิ์ลุ้นรับรางวัลมากมายอาทิเครื่องฟอกอากาศบัตรเติมน้ำมันปตท.บัตรโฮมโปรหรือนะครับบัตร Starbucks ด้วยนะครับ ในงานเนี่ยนะครับก็มีการจัดขึ้นผ่านช่องทางดิจิทัลรองรับการขยายฐานลูกค้านะครับสินเชื่อที่อยู่อาศัยให้ครอบคลุมมากขึ้น โดยมุ่งเน้นครับความสะดวกและก็เข้าถึงง่ายซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงการคลังที่มุ่งหวังให้สถาบันการเงินของรัฐมีบทบาทสำคัญครับในการปล่อยสินเชื่อเพื่อให้เม็ดเงินลงทุนสู่ระบบเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการช่วยผลักดันเศรษฐกิจประเทศผ่านการสนับสนุนนะครับของภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับนี่ก็นายกมลภพกล่าวนะก็ถือว่าเป็นภาพรวมนะครับที่นำมาแบ่งปันเผื่อท่านไหนที่สนใจนะครับผมก็3สินเชื่อใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสินเชื่องาน Welfare Marketing Beyond 2025 นะสินเชื่อซ่อมสร้างนะครับหรือว่าสินเชื่อซ่อมแต่งพลัสรวมไปถึงในเรื่องของเงินฝากออมทรัพย์ GHB Welfare Saving ด้วยนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นรายละเอียดนะท่านไหนสนใจก็ติดต่อทางด้านของธนาคารธอส.เพิ่มเติมนะครับสำหรับรายละเอียดที่สนใจนะก็ถือว่าเป็นการนำมาแบ่งปันอัปเดตกันให้กับทุกท่านได้รับทราบกันประมาณนี้นะครับผมเอาละนะก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ